ไว้เรียกพนักงานนะคะดูซิเขาจะมาหรือเปล่า อะไรคะ
อันนี้เกลือตัวผู้ค่ะ
<laughs> รู้หรือเปล่าเกลือตัวผู้คืออะไร
เจอตัวเมียเป็นไงคะ ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ เนี่ย ได้ละดินสอทอง
หินที่ว่าร้อนๆไม่ร้อนเท่าคุณแอมนะจ๊ะ
หนาวจังพี่ชาย ฉันหนาว
สวัสดีค่ะกลับมาพบแท็บแล้วนะคะที่ช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ นัดคุณแอมเอาไว้จะไปทำสปากันนะคะแต่ว่าใดๆก็คือสปาจริงๆมันอยู่อีกแค่แบบ50 เมตรข้างหน้าครับนะแต่ว่ารถติดไม่ขยื่นเลยตอนนี้เวลา 3:22 นาทีนะคะนัดคุณแอมไว้ 3 โมงจะแต่ใดๆก็คือ รถไม่ขยื่นเลยจ้ะอยู่ตรงนี้มา20 กว่านาทีแล้วบอกเลยว่าเบื่อมากนี่ค่ะในที่สุดก็ได้เจอ
ละแม
<laughs>
ละแมเดี๋ยวเราจะพาคุณแท็บบี้นะคะ ไปนอนทำสปาเบาๆ5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงไปจ้า
ล้อเล่นล้อเล่น
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ดิวาน่านะคะ มีโปรแกรมอะไรคะวันนี้
เป็นโปรแกรม Queen of the Night ค่ะ3 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
3 ชั่วโมงครึ่ง
ก็จะมีสครับตัวด้วยรังผึ้งแล้วก็จะเป็นเกสรผึ้งค่ะตัวนี้จะช่วยในเรื่องการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวชุ่มชื้นค่ะแล้วก็พอกตัวด้วยสครับไข่มุกค่ะแล้วก็จะมีเป็นนวดคอลลาเจนเจลด้วยหินร้อนค่ะตัวนี้ก็จะเป็น
เลิศ
คลายกล้ามเนื้อแล้วก็เป็นการดูดสารพิษออกจากร่างกายค่ะแล้วก็มี hair spa ก็จะเป็นทำ hair mask ค่ะเอาไว้แล้วก็ steam ประมาณ 15 นาที มีแช่น้ำนมค่ะ แต่ถ้าคุณผู้หญิงไม่ต้องการ
อ๋อโอเค
hair spa วันนี้ก็จะ hair spa อาจจะเป็นนวดนานขึ้น
ได้เลย
ได้ค่ะราคาเต็มนะคะของคอร์สนี้จะอยู่ที่ 11,500 บาทนะคะแต่ว่าช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นเนาะคุณแอม
ใช่ ใช่ก็คือมา2 แถม1ก็คือเหมือนแบบ
ใช่
มา 2 คนก็คือหารกัน
ใช่ ดีมากๆเลยแล้วก็คือเป็น private สุดๆเป็นห้อง private นะคะ
ใช่จะดีแค่ไหนเดี๋ยวคุณแท็บจะพาไปดูนะคะไปค่ะ
ตามมาจ้า ว้าว
สวยมากเลยค่ะคุณแท็บบี้
สวยมากจริงๆอ่ะเราเคยไปทำสปากับคุณแอมที่ดิวาน่าแล้วรอบหนึ่งใครอยากดู full review อีกคอร์สหนึ่งให้ไปดูที่ช่อง Amy kitiya ค่ะ
ใช่
search เลย
แต่ว่าคอนี้ก็สวยเช่นกันนะอ่ะให้คุณแท็บไปนี่หน่อยอ่ะ
ให้เดินแบบหมุนๆเหรอ
ให้คุณแท็บพาทัวร์
ตรงนี้นะคะอ่างล้าง ตรงนี้มีเซฟค่ะ แล้วก็ห้องอาบน้ำฝั่งนี้เลยเปิดค่ะ คือเป็นส่วนตัวมากๆนะจริงๆ แล้วก็อันนี้จะมีโอ่งมังกรไม่ใช่ ที่อาบน้ำแช่น้ำนมของเราในวันนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ที่เราจะทำสปากันนะคะวันนี้ เลิศเลิศไหมโอเค ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ อยากนวดละเมื่อยมากง่วง
อ่ะไปจ้า
ที่นี่นะคะเขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนชุดกันเสร็จแล้วอ่ะมันมีอันนี้เพื่อนๆไว้เรียกพนักงานค่ะดูซิเขาจะมาหรือเปล่า ดังเกินเอาใหม่เอาใหม่ มาจริงเชิญค่ะ มาจริงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ขอถามหน่อยค่ะวิธีเปิดเซฟเปิดยังไงคะ
ที่นี่เขามีเซฟให้เราใช้ด้วยนะคะ
ใช่
ปังมาก
อ้าว เริ่มแรกก็คือ
แช่เท้าก่อนค่ะ
แช่เท้าค่ะ
สบายมากหอม
แล้วเขาก็จะมีเกลือป่ะคะ
ใช่ค่ะ
กับอะไรคะ
อันนี้เกลือตัวผู้ค่ะ รองเท้า
<laughs> รู้หรือเปล่าเกลือตัวผู้คืออะไร
เกลือตัวผู้คือ
มันเป็นเกลือสมุนไพรค่ะ
อ๋อเป็น อ๋อเป็นเกลือสมุนไพรเกลือสักๆแบบนี้เขาเรียกเกลือตัวผู้แล้วเกลือตัวเมียเป็นไงคะ
อ๋อ
เกลือตัวเมีย
เกลือตัวผู้ก็คือจะแหลมๆเนาะ
อ๋อ
ตัวเมียก็คือจะเล็กๆ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อืม
<laughs> ไม่เคยรู้แล้วสิ
มีใครไม่รู้เม้นมานี่เพิ่งรู้ครั้งแรกงง
นี่ก็พี่ก็ใช้เกลือตัวเมียใช่ไหมคะในการขัด <laughs> เห็นถูกใช้เกลือตัวเมียขัดขา
เกลือตัวเมียผสมวิตามินค่ะ
อ๋อผสมวิตามินด้วย อันนี้คือใช้อะไรนวดคะพี่เกลือตัวผู้ <laughs> หรือเกลืออะไรเอ่ยไข่มุกจ้าตัวเป็นไข่มุกหมดแล้ว
ช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะเนี่ย ได้ละดินสอพอง
เริ่มปัง โอเคตอนนี้นะคะเราพอกไข่มุกเสร็จแล้วก็มีเอ็กโฟอะไรเดี๋ยวจะพูดสรุปให้ท้ายคลิปนะเสร็จแล้วเราพอก10 นาทีแล้วเราก็จะเข้าไปอาบน้ำนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวจะมานวดน้ำมันหินร้อนกันต่อค่ะมาจ้า ค่ะตอนนี้นะคะก็คือพี่เขาจะนวดคอลลาเจนให้แทบนะโดยวิธีวางหินร้อนไว้ข้างๆแล้วเอามือจับหินร้อนแล้วก็มานวดนะคะเพื่อเขาบอกเปิดธาตุแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเนาะขออนุญาตไปนอนนวดกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงนะจ๊ะนวดคอลลาเจนแต่ texture มันรู้สึกแบบเหนียวนิดๆอะ เหนียวนิดๆแต่ไม่เหนียวเท่าน้ำผึ้งเมื่อกี้กับไข่มุกเมื่อกี้คือแบบสุดที่สุดแล้วเหนียว ล่าสุด คุณแอมถามพี่เขาแล้วว่าเหลือกี่นาทีนะคะเพราะว่าคุณแอมบอกว่าตอนนี้ใจอยู่ที่ไก่ทอดกับ
ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้าแล้วซึ่งความลับคุณแอมก็คืออย่าให้นางหิวนะจ๊ะเพราะนางจะเปลี่ยนจากหน้ายิ้มยิ้มเป็นยักษ์ทันที
<laughs> จะกลายร่างเป็นคนละคนจะกลายร่าง
จะกลายร่างแล้วอีกแป๊บหนึ่งตอนนี้หินที่ว่าร้อนๆไม่ร้อนเท่าคุณแอมนะจ๊ะ
คือเพื่อนทุกคนรู้อะต้องบอกอย่างนี้เพื่อนทุกคนรู้ว่าเวลาหิวแล้วก็คือจะกลายร่าง
จะกลายร่างแล้ว อันนี้เหลือกี่นาทีนะคะพี่สรุป อีก45นาที
ขอครึ่งชั่วโมงได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูลงน้ำแค่5 นาทีแล้วหนูก็ขึ้นเลย ฉันหิว
ฉันหิว ใดๆก็คือหัวแทบเยอะคุณแอมมองเนี่ยดูนี่ผมนางแบบเรียบร้อยแล้วดูหัวนะนี่ ผมเละอีกแล้ว
รอดวอล์กที่แล้วเละไปแล้ว โอ้ นี่พี่โกรธหนูหรือเปล่าคะ นวดโหดเหมือนโกรธใครมา ล้อเล่นล้อเล่น หนาวจังพี่ชาย ฉันหนาว
พี่เอาเผื่อหนูหนึ่งขันได้ไหมคะ ทำไมดูแล้ว พี่ขาหนูอยากได้เพิ่มค่ะเนี่ยอยากได้เพิ่ม ที่นี่ดีมากเลยนะคะก็คือมีดอกกุหลาบโรยให้ด้วยเราแช่น้ำนมกันอยู่เนาะคุณแอมมี่
ใช่ค่ะใช่
แล้วเขาก็จะมีของหวานมาเสิร์ฟให้กินด้วยระหว่างเรา
ใช่
แช่ในอ่างนะคะ นอกจากขนมหวานแล้วเขายังมีไวน์ให้เราอีกแก้ว
มีแชมเปญให้ด้วยค่ะ
ใช่เหรอ อ๋อ โอเค ใดๆก็คือคุณแอมเริ่มจิบแล้วหนึ่งแก้วแล้วมันจะไม่หยุดแล้วนะจ๊ะ อ่ะชนแก้วหน่อยค่ะ
นั่นไง เนี่ยมันน่ากลัวแล้วนะ น้ำผลไม้ผลไม้ ล่าสุดไม่ผลไม้นะผลไม้
ผลไม้ จะบอกว่าที่นี่ชีสเค้กอร่อยมากใช่ไหมคุณแอม
ใช่ คืออาหารเขาแบบ เนาะ
แต่ใดๆก็คือขอซูมหน้าหน่อยค่ะ เหงื่อออกไม่ไหวแล้วเพราะน้ำร้อน แต่มันรู้สึกดีนะมันผ่อนคลายหลังจากที่เรานวดกันเนาะ
A few moments later.
โอเค ตอนนี้นะคะ สปาเสร็จเรียบร้อยแล้ว จริงๆเขาจะมีชาร้อนแล้วก็ผลไม้ให้กินอีก
ใช
แต่ว่าเราบอ่กว่าไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าต้องบอกที่นี่วันนี้เราทำคอร์สราคาเท่าไหร่นะคะคุณแอม
ราคาเต็มมันจะอยู่ประมาณ10,000กว่าบาท แต่ว่าวันนี้ก็คือเขามาแบบโปรหนึ่งแถมหนึ่งเอาจริงว่า3
อืมใช่
ชั่วโมงครึ่งนะ
ดีมาก
โปรแกรมเนี้ย 3 ชั่วโมงครึ่งตกแบบชั่วโมงนึงเท่าไหร่พันกว่าบาทประมาณเนี้ยถ้าเกิดตีๆเอานะประมาณนี้นะคะ
ใช่ ใช่ แล้วก็คือมีทั้งแบบสครับตัว พอกด้วยไข่มุก พอกด้วยน้ำผึ้ง
ใช่ไข่มุก
เยอะ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแปะคอร์สอันเนี้ยให้ดูตรงนี้แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่เป็นที่หนึ่งที่แนะนำปกติอะถ้าเกิดว่าเรามาที่นี่ใช่ไหมถ้าเมื่อก่อนเนี่ยที่ประเทศยังเปิดอยู่เนี่ยคือจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนชาวญี่ปุ่นแล้วก็ตาม่ชาวต่างชาติคือ
อืม ใช
book เต็มตลอดที่เนี่ยนะเพราะว่าเขาเปิดมา20 ปีแล้ว
โอเค ตอนนี้เราจะพาไปกินข้าวแบบเบาๆ
ใช่
เพราะว่าเราลดความอ้วนกันอยู่
ไปจ้า
ลูกชิ้นเธอป้ายยาฉันเหรอ ฮะ เธอป้ายยาฉันเหรอ โอเค ไปกันค่ะ คุณแอมหิวแล้วใช่ไหม
ตอนเนี้ยหน้าเริ่มเปลี่ยนโหมดแล้ว
ล่าหน้าเปลี่ยนโหมดเรียบร้อย
เดี๋ยวพอกินข้าวแล้วก็จะเปลี่ยนโหมดกินก่อนไม่รอแล้วนะคะหิวมาก
แต่พี่แทบคือแต่งหน้าอยู่จ้า
ยังคงแต่งหน้าอยู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีนัดเดทต่อ ไม่ใช่นัดเดทหรอก แมทเจอเพื่อนค่ะ เพื่อนเราก็ต้องปัดมาสคาร่าไปนะ
อือหือ หน้าแน่นยิ่งกว่าคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ก็คือกินก่อนแล้วหิวมาก
ทุกคนเห็นควันออกหูไหมคะหิวจนควันออกหู
มันออก
อืม เวลาหิวมากแล้วแบบกลายร่าง
อาหารทำมาแล้วนะคะ คือแทบสั่งแค่จานเดียวก็คือตำไทยไข่เค็ม เพราะว่าแคลอรี่มันต่ำจริงๆ แล้วก็คุณค่าทางอาหารมันสูงนะ
อือหือ
ใช่ไหมคุณแอม
ดูเป็นงานเป็นการมากเลยอ่ะ
ไม่เอาจริงๆ เวลาสมมติ เวลาว่างพยายามจะกินส้มตำเพราะว่ารีวิวอาหารเราก็แบบเยอะแล้วอ่ะ
อืม ได้ปะ
ก็ปกติ
ก็บอกอยู่
ตำไทยก็คือตำไทย
อืม
น่าจะไม่ได้จัดจานเหมือนแบบร้านที่เราไปกินที่อื่นค่ะ
อืมใช่ เพราะร้านในห้างก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าเขาก็ ต้องทำแบบกลางๆให้ทุกคนกินได้เนาะโอเคงั้นขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปสังสรรค์กันต่ออีกนิดนึง
ค่ะ
แล้วใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆของแท็บตลอดนะคะ แล้วก็มีอะไรก็เมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะว่าอยากให้ทำอะไร
ใช่ อยากให้ทำคลิปอะไรด้วยกันก็เม้นต์มานะจ๊ะนะรออ่านคอมเมนต์ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ
โอเคไปแล้วนะคะ